ฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม เพราะรักจึงจัดให
โอ้โห
้
ตอนนี้นะคะเหล่านักฟุตบอลนะคะก็ได้ไปขอบคุณกองเชียร์กันรอบสนามเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่ขอบคุณนะพี่แม่
ค่ะ
ถึงขนาดถอดเสื้อโยนส่งให้กันเลยอ่ะ
แล้วกองเชียร์ที่ได้รับไปเป็นลมไปเลยอะค่ะ
เพราะว่ามันเหม็นมากเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วกี้เขาเดินผ่านเรานะคะเราต้องหลบกันเลย
เพราะว่ามันดังกระสายน้ำเลย
โอ้โห
ยังกรี๊ดกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ
ไม่เลิกไม่ราค่ะและที่สำคัญตอนนี้นะคะกองเชียร์นอกจากจะเชียร์ฟุตบอลเชียร์นักฟุตบอลแล้วเขายังให้กำลังใจหนุ่มๆ สี่บวกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ด้วยค่ะ
อ่ะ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 งั้นเรา ก่อนที่ก่อนที่จะไปดูสี่บวกหนึ่งนะเราเราทดสอบสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
ทดสอบซะหน่อยว่าแฟนคลับของสี่บวกหนึ่งแต่ละคนเหนียวแน่นกันขนาดไหนเออยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่หรือเปล่าพร้อมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
นะเอาเริ่มจากใครก่อนดี เอาเริ่มจาก
เอาเอาเอาคนที่ยิงได้คนแรกเลยดีกว่า
บอยปกรณ์ไหม
ไม่ใช่อ๋อไม่ไม่
เอ้ยบอยปกรณ์คนแรก
เฮ้ยแฟนเอาไว้ทีหลังดิ มาริโอแฟนมาริโออยู่ไหน
มีแค่นี้เองเหรอน้อยไปไหม
แฟนมาริโออยู่ไหน
อ่า
อุ้ย กุ๊บกิ๊บวิ่งมา ไอตัวเล็กวิ่งมาแล้ว
อ่าแฟนเคนภูมิภูมิอยู่ไหน
อืมได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ยังพอได้ยังพอได้ใครใครอีกใครอีก
แฟนหมากปริญอยู่ไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะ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 
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
อ่า
เป็นไงเอาใครต่อเอาใครต่อเอาใครต่อ
ใครใครอีกดิใคร แฟนณเดชน์ ทำไมมันเบาจังอะเบาไปไหม
แกเอาอะไรอุดหูเนี่ยหูจะแตกแล้วเนี่ย
อ่าเหลือใครอะ
แฟนบอยปกรณ์อยู่ไหน
นี่บอยดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
ก็เพิ่งจะรู้ ผู้หญิงเราชอบผู้ชายมีหนวด
นะ อ๋อเหรอ
วันหลังขอให้ไปไว้หนวด
นั่นน่ะสิขาวซี่ขนาดนี้สงสัยคงไม่มีใครเอาเอาแฟนไก่พาสิทธิ์อยู่ไหน
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยนะ
มาเยอะนะ
เอาแฟนกะละแมอยู่ไหน ก็ได้ก็ได้ก็ได้กันอยู่นี่เราจะไล่กันทั้งช่องเลยไหม
เออพอจะ โอ้โหตอนนี้หนุ่มๆนะคะสี่บวกหนึ่งของเราดิฉันแอบเห็นแล้วเขายืนซับเหงื่อกันอยู่ข้างๆแล้วพร้อมที่จะขึ้นมาให้ความบันเทิงของท่านบนเวทีแห่งนี้แล้วนะคะ
พร้อมแล้วเหรอ
โอ้โหนี่เนี่ยโอ้โหนี่ตายแล้วแฟนแต่ละคน
คือคือคือแต่ละคนเนี่ยนะเขาเขาต้องใช้เวลาเตรียมตัวเพราะว่าเมื่อกี้ก็ต้องลงเตะบอลใช่ไหมเดินคือคือใช้งานกันเต็มที่อ่ะ
อ่ะ ซับงงซับเหงื่อกันเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ค่ะพร้อมแล้วกับคอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์คอนเสิร์ตขอเสียงค่ะ
ขอเสียงชาวช่องสามหน่อย
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้งช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ เอาขอเสียงคนคิดถึงกันหน่อยครับ
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยครับ
อะไรไม่มีคนน่ารักอยู่แถวนี้เลยเหรอ
นี่เออไม่มีเลย
ไหนขอเสียงคนน่ารักอ่ะหน่อย
อ่ะขอเสียงคนรักพวกเราหน่อยครับ
อ่ะสุดท้ายขอเสียงทุกคนในที่นี้หน่อยแล้ว
โอ้โหน่ารักกันทุกคนขนาดนี้เดี๋ยวเราตามลงไปหอมแก้มทีละคนดีไหม
ก่อนลงก่อนลง วันนี้นะฮะพวกเราชาวช่องสามเนี่ย
ครับผม
ครับ
เพราะรักนะครับ
จึงจัดให้
และเพราะว่าพวกคุณรักพวกเราเหมือนกันนะฮะพวกเราเลยมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับหมาก
ใช่ฮะอ่าอีกนิดนึงก็ขอสวัสดีแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับ
ครับผม
ก็พวกเราที่มากันวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับผม
ใช่ครับ
ผม
อย่างนี้เราพร้อมลงไปหอมแก้มหรือยัง
ฮะ
พร้อมกันหรือยัง
ณเดชน์พร้อมยัง
พร้อมหรือยังทุกคน
เคนภูมิภูมิพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับทุกคนพร้อมหรือยังฮะ
เอางี้ อย่ามัวช้าอยู่ใหญ่ ลงไปเลยดีกว่า
ไปเลยครับไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีมีมีข้อแม้นิดหน่อย
ว่า
ระหว่างที่เราเดินไปที่แท่นกลางสนามเนี่ย ขอเสียงกรี๊ดตลอดเลยได้ป่ะ
อ่าต้องขอเสียงกรี๊ดด้วยนะ
ถ้าหยุดนะถ้าหยุดเราหยุดเดิน
หยุดเดิน
ถ้าหยุดกรี๊ดเราหยุดเดินไป
มา
มาเริ่มเอาเอากรี๊ดหน่อยเร็วเอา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 
เอาข้างหลังครับ
อะไร
อ้าวไหนไหน
เอาข้างบนชั้นสามไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โอ้เสื้อตึง bye bye ลำบากมาก
บ๊ายบาย
อ่ะ ขอเสียงแฟนคลับมากปริ้นหน่อยแล้ว
เฮ้ย
เอาขอเสียงแฟนคลับเคนภูมิภูมิหน่อยครับ
เฮ้ย
ขอเสียงให้กับมาริโอเมาเลอร์
ขอเสียงให้ณเดชน์คุกิมิยะหน่อยครับ
วันนี้นะ
ขอเสียงให้ตัวผมเองด้วยครับ
อ้าว
ไม่มีใครส่งให้เขาเลยอ่ะ
เอาละละโทษทีโทษที
เอาเหรอเฮ้ยลืมอ่ะ
ข้างบนครับขอเสียงหน่อยนะ
อ้าวสวัสดีฝั่งนี้ด้วย
ว้าว
อ้าว
เราจะมาทำอะไรกันต่อเนี่ยฮะ
อ้าวสวัสดีใต้สกอร์บอร์ดด้วยนะครับสวัสดีฮะ
ยืนขึ้นข้างบนดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆ
เฮ้ยพี่ดูเขาแกล้งผมดิ บันไดอ่ะ เอาเอาความหัว
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ฮะ
เอาความหัวลงอ่ะ
โอเค
วันนี้นะ
ฮะ
ตอนนี้พวกเราก็ มาอยู่ใกล้กันขนาดนี้แล้วนะ
อ่ะ
พร้อมจะสนุกกันต่อหรือยัง
พร้อมกันหรือยังครับ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยแล้วฝั่งนี้
อ้าว อ้าวณเดชน์พร้อมยัง
พร้อมกันหรือยังขอเสียงดังอีกครั้งหนึ่ง
มา
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ลุกขึ้นลุกขึ้น ใครนั่งอยู่ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาข้างหลัง ลุกขึ้นเลยครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุม รักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
เอาโดนหน่อยโดนหน่อยเอาอย่าหยุดต่อต่อ
ด้วย
ต่อด้วยต่อด้วย
เฮ้ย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  เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำ จำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอนเลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยละคงคืนเลยคงละทมสวงในจดจำไว้จนชีพวาย หากความรักที่ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกลาน ช้ำชอบกว่าใคร รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยระบมคืนและคงระทมสุขในจดจำไว้จนชีพวาย หากความรักที่ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกลาน ช้ำชอบกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร กว่าใคร
เอาอย่าหยุดอย่าหยุดไปที่เวทีใหญ่นู่นเลย เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงให้เฮ้ยณเดชน์คุกิมิยะหน่อย ขอเสียงให้มาริโอเมาเลอร์หน่อยครับ เอ้ยว่าไงโอ้ว่าไงโอ้
ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
แล้วยังไงโอ้แล้วยังไง
ผิดหวังมากี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน
ยังไงต่อณเดชน์ยังไง
สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจจากใครสักทีที่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ มีใครบ้างไหมสักคน แค่อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ก็ได้ไหมแค่อยากเป็นคนที่เธอรัก แค่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยตอบว่าเธอจะรักกันได้ ขอได้ไหม แค่อย่างที่ฉันรักเธอ ช่วยบอกกับฉันได้ไหม
เอาไปกันต่อเลยครับ
ไปเจอกันนอกสนามเลยดีกว่ามั้ง ไป
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆ
เอาขอเสียงดัง
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าวช่วยกันร้องอีกรอบ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
ใจใหม่
วันนี้นะฮะ พวกเราต้องขอขอบคุณช่อง สาม นะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วยครับ
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับตัวเองด้วยครับผม
และพวกเราทั้งห้าคนนะฮะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ
ขอบ
คุณมากๆครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พร้อมกันเลย
เฮ้ย พี่ไม่พูดไม่ตรงอ่ะ
อีกทีครับอีกทีหนึ่ง
โอเค
อ่ะ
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 อ่ะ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 จบดีๆจบดีๆใครพูด
มาริโอพูดฮะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ขอบคุณครับ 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 เฮ้ยช่วยสั่งว่าพอดิ เฮ้ยพอดิ เฮ้ย
พอแล้วฮะพอแล้วฮะเหนื่อย
เออโอเคขอบคุณครับ
ใจ บ้างฮะ
เอาละค่ะ ขอเสียงดังๆให้กับหนุ่มๆสี่บวกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์คอนเสิร์ต
ขอบคุณครับ
คนอะไร ทั้งร้องได้เต้นได้ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ให้ทำอะไรก็ทำได้หมดครับพี่แม่
เป็นไปได้ คือจะบอกเลยว่าสี่บวกหนึ่งนี่คือเขาเขาเทพจริง ๆอะคุณเอ้ย
นั่นน่ะสิครับ อ่ะ งั้นขอเสียงสุดท้ายให้สี่บวกหนึ่งหน่อยครับ เอาละครับ และก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ ตลอดระยะเวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ ในการถ่ายทอดสด ในงานแห่งนี้ค่ะ มหกรรมฉลอง สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม เพราะรักจึงจัดให้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ งานนี้จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีความรักระหว่างคุณผู้ชม และเราสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม เราถึงมีงานนี้ขอบคุณคนดูทุกๆคนที่ให้ความรักและเมตตาช่อง สาม มาโดยตลอด ขอเสียงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ สี่สิบสอง ปีที่อยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระข่าวสารและความบันเทิงนะครับ และนอกจากกำลังใจจากคุณผู้ชมแล้วการจัดงานในวันนี้อย่างที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรามีผู้สนับสนุนมากมาย ที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในงานวันนี้นะครับโอกาสนี้ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากผลิตภัณฑ์ชุดกีฬาแกรนด์สปอร์ตนะครับ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ไอ เครื่องดื่มโค้กชาเขียวเพียวรุคุแอปเปิลน้ำดื่มคริสตัลนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
ค่ะ
True Move เอช สาม จี Plus Oishi Green Tea แล้วก็รถกอล์ฟจากเจมส์คาร์ด้วยนะครับ
รวมทั้งขอบคุณมันฝรั่งแท้ทอดกรอบตราเทสโก้ค่ะเอ่อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสปาคลีนค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและขจัดรังแค Head and Shoulder ค่ะ ผลิตภัณฑ์ซัมซุงนะคะ กระทิงแดง ดีแท็ก Corolla Altis ค่ะ ไมโล three in one แชมพูขจัดรังแคเคลียร์ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ งานนี้เพราะรักจึงจัดให้นะครับ เรามีความรักให้แก่กัน เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนั้นรักสามัคคีปรองดอง เราคนไทยด้วยกัน ถ้าหากว่าไม่รักกันแล้ว เราจะไปรักใครใช่ไหมครับ
และแน่นอนค่ะ เราไทยทีวีสีช่อง สาม มีความรักให้กับคุณผู้ชมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ติดตามเราต่อไปค่ะใน เก้า ปีที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และต่อไปเรื่อยๆ เราอยู่ได้เพราะมีคุณนะคะขอบคุณในการติดตามชมทั้งจากทางที่นี่สนามราชมังคลา
ใช่แล้วครับ
และทางสถานที่บ้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันตลอด ห้า ชั่วโมงเต็มๆค่ะ
ใช่ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมคุณกะละแม คุณชายชาตโยดม คุณชมพู่ก่อนบ่าย พี่จ๊ะบิ๊กจ๊ะ แล้วก็คุณพุดเดิ้ล
พุดเดิ้ล
นะ ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ปีหน้า สี่สิบสาม ปี วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีและขอบคุณค่ะ
เพราะรักกันอย่างนี้ อยากให้เสียใจไปให้เธอ เพราะผูกพันยิ่งนานวันยิ่งเหมือนครอบครัว ยิ่งมองตายิ่งชัวร์เราครอบครัวเดียวกันแน่นอน ไม่ใช่ชั่วคราวรักของเราเป็นรักถาวร กอดกันเอาไว้ก่อน